ละครสั้นเรื่องเมื่อมีคนว่าฉันเป็นยายแม่มด ส่วนใครคนไหนที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามา เดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะ รอคิวหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะ ถ้าเพื่อนๆกดกันแล้วนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เฮ้ยไรเนี่ย เสื้อผ้าก็ไม่มีจะใส่ โอ้โห มีแต่ชุดแม่มดเนี่ย ชุดแม่มดตั้งแต่วันฮาโลวีนแล้วนะ นี่ฉันไม่ได้ซักผ้ามาได้ไงล่ะเนี่ย อีกอย่างหนึ่งฉันนัดลินดาเอาไว้ที่ร้านมินิมาร์ทน่ะ โอ้โห ต้องรีบไปสักหน่อยแล้ว เฮ้ย แต่ว่าเพื่อนเขาจะตกใจกันไหมเนี่ย ว่าฉันใส่ชุดอะไรของฉันมาแล้วเนี่ย เอ๊ะ แล้วนี่ลินดาอยู่กับใครเนี่ย อ๋อ นั่นมันโอ้กับจิ๋วนี่นา ลินดา ว่าไง อ๋อ สวัสดีจ้า นี่มันใครเนี่ยลินดา ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยเนี่ย อ๋อ ฉันเป็นเพื่อนลินดาน่ะ หรือชื่อว่าเมแกน อ๋อ อันนี้โอ้กับจิ๋วเป็นเพื่อนในสมัยเรียนตอนเด็กฉันเองแหละ อ๋อ มามามา เดี๋ยวเราเข้ามาซื้อของกันเถอะ อี นั่นมันใหญ่แม่มดนี่นา บังอาจมาเข้าร้านสะดวกซื้อ จะซื้ออะไรล่ะเนี่ย หุยลินดา ไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดเขาหรอก อี ดูสิ ทำของตก นั่นมันใหญ่แม่มดนี่นา มีผมสีน้ำเงินเข้มพร้อมกับตาสีม่วง ต้องเป็นแม่มดแน่ๆเลย เอ๊ะ นี่มันจะบ้าไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ย นี่ฉันไม่ใช่แม่มดนะ นี่ฉันใส่ชุดวันฮาโลวีน แต่แค่วันนี้ไม่ใช่วันฮาโลวีน เพราะว่าวันฮาโลวีนผ่านไปแล้วไง เพราะว่าฉันไม่มีเสื้อใส่น่ะ อี ใหญ่แม่มด อิ่วออกไปจากร้านมินิมาร์ทเลยนะ นี่พวกแกก็หัดให้มารยาทกับเมแกหน่อยสิ พวกแกเนี่ยโอ้กับจิ๋วน่ะ ไม่มีมารยาทกันเลยนะ นี่ นี่แกเข้าข้าง แกมากกว่าพวกฉันเหรอเนี่ย นี่ลินดา พวกแก แกลินดา ฟังฉันหน่อยสิ ลินดาแกจะอยู่ฝั่งฉันหรืออยู่ฝั่งอีใหญ่แม่มดนั่นน่ะ อ๋อ ฝั่งนั้นอ๋อเหรอ เอ๊ะแต่ว่าเพื่อนฉันชื่อว่าเมแกนะไม่ใช่ยายแม่มด ฉันจะเลือกอยู่ฝั่งเพื่อนฉัน แกเนี่ยก็ชอบบูลลี่คนอื่นเลยนะ นี่มีได้นะ ฉันเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กนะเว้ย ตั้งแต่เด็กแล้วไงแต่พวกแกชอบบูลลี่ไม่ใช่หรอ ไปกันเถอะเมแกน โอเค โอ้โห ลินดาฉันไม่เคยเห็นมุมนี้ของแกมาก่อนเลยนะ เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่แค่มันพูดไปแบบนั้นน่ะก็เพราะว่าพวกนั้นมันชอบบูลลี่ยังไงล่ะพอดีฉันไม่ชอบนะ ฉันก็งงเหมือนกันนะถ้าฉันออกจากชุดเอิมใส่ชุดแม่มดออกจากบ้านก็ว่าฉันเป็นใหญ่แม่มด ถ้าฉันชีเปลือยหรือโป๊ออกจากบ้านก็ว่าไม่มีมารยาทอีกเฮ้ยซื้อทาโกยากิกินดีกว่านี่แม่โน โลไม่ขายให้แม่มดหรอกนะฮ่าฮ่าฮ่าแม่มดเขาต้องกินไส้เดือนกินหนอนกันนี่ลุงลุงก็ไปกันใหญ่แล้วเนี่ยนี่หนูไม่ใช่แม่มดนะคะนี่เดี๋ยวหนูจะลอยให้ดูเลย อุ๊ยตายลืมไปค่ะลุงพอดีหนูไม่ใช่แม่มดหนูจะลอยได้ไงเนี่ยไม่เป็นไรแกเดี๋ยวฉันซื้อให้เองนี่ค่ะลุงเอาสองกล่องค่ะได้เลยจ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันงงงงงงคนในโลกนี้เป็นอะไรกันหมดฮะเนี่ยโอ้ยใส่ชุด แค่แม่มดเองแต่ฉันก็ไม่ได้เป็นแม่มดสักหน่อยเนี่ยก็โดนกล่าวหาว่าเป็นแม่มดโอ้โห นี่แกรอฉันหน่อยสิเมแกนฉันรอแกแล้วนะลินดามามาเดี๋ยวเรามาสั่งของดีกว่างั้นเอาเค้กเอาชีสเค้กก็แล้วกัน อืม อือหืออร่อยโอ้โหเค้กโคตร อร่อยเลยอะใช่ไหมลินดาแล้วนี่แกสั่งอะไรเนี่ยอ่ะฉันสั่งอะไรก็ไม่รู้น่ะวันนี้ฉันว่าจะสั่งมาลองกินดูนะอ๋อเหรอ นี่แกดูใหญ่แม่มดสิเออเหอะคุณคะดูใหญ่แม่มดนั่นสิเนี่ยแม่มดเขากินเค้กเป็นด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห นี่คุณ อย่าไปพูดเลยดีกว่าอาจเขาจะสาปพวกเราก็ได้เนี่ย เออฉันก็ไม่ได้อยากเป็นกบนะ นี่พวกแกบางอ่านมาว่าเพื่อนฉันวิหยุดลินดาอย่าอย่าพึ่งไม่เป็นไรหรอกฉันรับมือได้นะเฮ้ยอะไรกันนี่ คู่รักนั่นหวานแหววกันไม่พอแถมมาว่าฉันเป็นแม่มดอีกฮะเฮ้ยถ้าฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงอ่อนโยนนะไม่ใช่สิถ้าฉันไม่ได้ตัวเตี้ยตัวเล็กนะ ฉันจะเข้าไปเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาตลาดกันเถอะ ไว้ตายแล้ว นี่ป้าดูไม่ผิดเหรอเนี่ย มาว่ามันคือแม่มด นี่ แม่มดนี่นา อิ้วไม่ขายเชอรี่ให้แม่มดหรอกนะคะ เนี่ยแกไปซื้อร้านปลาหมึกพ่อฉันดีไหม โอเค ฉันไปซื้อก็ได้พอดีฉันก็ชอบกินปลาหมึกเนี่ย นี่นี่ลูก เพื่อนลูกแต่งตัวอะไรเนี่ย เป็นแม่มดแล้วเนี่ย แต่ว่าวันฮาโลวีนเปลี่ยนไปแล้วนะ ไม่ใช่สิ วันฮาโลวีนผ่านไปแล้ว ฮ่าฮ่าลุงแค่ล้อเล่นนะเอาไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่ เดี๋ยวฉันกินให้ดูเลย เอาเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจ่ายเอง โอเค อืมปลาหมึกพ่อแกโคตรอร่อยเลยอะ นี่เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเถอะ โอเค อุ๊ย แต่ว่าฉันแวะซื้อลูกโป่งดีกว่า งั้นซื้อลูกโป่งหน่อยค่ะ ได้เลย นี่มันแม่มดนี่นะ โอเค นี่จ้า เอาลูกโป่งไอหมาบักนะคะ นี่ครับ เอ๊ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ลูกโป่งนะคะ อันนี้มันคือ หน้ากากตัวตลกนี่ อ๋อมีปากยาวแต่จมูกไม่ได้ยาว มันก็สมเหมาะสมกับแม่มดแล้วนะครับเนี่ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย คนพวกนี้ว่าฉันเป็นแม่มด แหม ถ้าฉันเป็นจริงๆนะ ฉันฉันจะสาปพวกแกให้กลายเป็นมดเลย ไม่เอาสิ ให้สาปพวกแกกลายเป็นแมงสาบปีเตอร์ไปเลยแน่ สนุกกันไหมเอ่ยทุกคนก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ เราก็เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย